เนี่ยพี่ Exodus
อยากต่อยคนโว้ย
โอ้พี่
ไม่ใช่
เหี้ยอะไร พี่รับคนเดียวนะผมไม่เกี่ยวนะ
เอาเหรอ
สวัสดีครับผม MG Exodus นะครับผม ตอนนี้ผมสตรีมอยู่ใน Nimo TV นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
เซลฟี่หน่อย
เอาแล้วครับสวัสดีครับพี่ โย่ ได้ยินไหมครับเอ้าเขาเมินผมมาดูดีเขาวิ่งหนีผมไปเลยอ่ะ
มันเมืองนี้เป็นเมืองแห่งการเมิน
เอาเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายผม
อะไรอะ <laughs> อ้าว เป็นไรก่อนแกล้งตายวะเนี่ยเราอะ เราแกล้งตายเนียนเหมือนกันนะเนี่ย ทอยนี่แกล้งตายเนียนนะเนี่ยเราว่าเราเรียนเนียนอยู่เลย เนียนได้ทำเนียนด้วย ทำเป็นใช้อีโมเด้งศพ
อ่ะ
เอาน้องต้องตกเครื่องเหรอ
ผมขึ้นเครื่องบินคนละลำกันเนี่ยกว่าจะมาถึง
โอ้ อยู่ตรงไหนอะพี่นายอยู่ตรงกาลาดอะ
อยู่กะลาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะได้ได้ผมไปหา
โอเคโอเค
ได้ไปพี่รอตอนนั้นแป๊บ
ไม่เป็นไรนั่นทอยอยู่บนหลังผมยังไม่เป็นไร สบายชิว เชื่อใจผมแค่นั้นน่ะ คุณหมอครับ
ครับ
เพื่อนผมตุย
วางลงเลยค่ะ หมอพาไปโรงพยาบาลนะ
เอาแล้วผมไปไงวะเนี่ย
มากับหมอก็ได้ค่ะมากับหมอก็ได้
เดี๋ยวผมรอน้องผมอยู่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมตามไป
อ๋อจะมีเพื่อนมารับคุณใช่ไหม
อยู่นี่นี่เอง
ใช่เอ้ยนี่ไงน้องผมเจอแล้วครับเจอน้องผมแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ไปโรงพยาบาลด้วยครับ
เอาน้องแล้วพี่น้องพี่ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
โอ้โห <laughs> โอเค
พี่ MG ขึ้นมาไหม
มาด้วยกันไหม
ขึ้นยังไงอะ
นั่งด้านหลังได้อีกนะคะ
นั่งด้านหลัง
อุ้ยตายแล้วพี่เชิญนั่งข้างหลังเลยนะครับพอดีที่ข้างหน้าเต็มแล้วอ่ะ
มันจะอยู่กับศพหรือเปล่าวะ
มีแบบว่ายาพาราหรือว่ายาแบบ
โอ้โห
พาราเซตามอลไหมครับโอ้ยเห็นคุณหมอก็หายเครียดแล้วครับ
โอ้โห
กลิ่นมันตุ่ๆนะครับในข้างหลังเนี่ย
นี่ขับมาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้ายเหนื่อยแย่เลยนะครับ
ไม่เหนื่อยค่ะมันเป็นหน้าที่
ว้าว
น้องกูไม่เอากูสักบาท
ปฏิบัติงานตามหน้าที่ซะด้วย เหนื่อยไหมครับเป็นหมอเหนื่อยมากไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ ประชาชนน่ารักประชาชนรักชีวิตทุกคน
มันจะโดนน่ารักคนไหนเหรอครับประทานโทษ
ทุกคนค่ะทุกคนไม่ค่อยมีเคสให้หมอ
อ้าว PMG
หมดเลยหรือเปล่าพี่ยังสบายดีน้องต่อเลย
PMG ไปนั่งเงียบเลยข้างหลังอะ
พี่ไม่ได้เงียบ
เอ้า
เฮ้ยได้ยินพี่ไหมได้ยินพี่ไหม
หลับหรือไงวะเนี่ย
ได้ยินพี่เปล่า เชีย กูหูดับทุกเมืองเลยเหรอวะว่าจริง
อุ้ยเสียงหวานหวาน
ครับอาทีนี้ก็เดินไปที่เตียงค่ะ
หมอมีหวานใจแล้วใช่ไหมครับ
ผมอ่ะ
ใช่คุณนายผมจะอัดเสียงไว้ให้ลูกผม
อีแล้ว
โอเคกด E นอนที่เตียงได้เลย
ผมจะอัดเสียงให้ลูกผมทุกอย่าง
จีบเลยแฟนผมเองผมไม่จีบ
โนครับโน
อ๋อไม่เอาโอเคโอเค
แล้วอิงไม่ได้เอากระเป๋ามาหรอ
เขามีผัวแล้วไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
ใช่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 
เอ้าอ๋อแต่เราไม่ได้จีบผัวเขาซะหน่อยเราจีบเขา
ใช่ไหม
เออสบายใจขึ้นเยอะ
ถูก
เห็นไหม สู้ๆนะ
พูดอีกก็ถูกอีก
สู้ๆสู้ๆ
ไม่ได้จีบผัวแต่จะโดนตีนผัวเอานะ
เฮ้ย
ระวังด้วย
ผัวเขาไม่รุนแรงหรอก
ผัวน่ารักคุยด้วยมาหน้าสาม
นี่จอ เลยไม่ได้เอากระเป๋ามาหรอ เองลืมไว้สนามบินหรือเปล่า
เอาแล้วเสื้อผ้าเองไปเปลี่ยนจากไหนมาเนี่ย
เรียบร้อยโดนขโมยแล้วมั้ง
คำถามเยอะซะด้วย อ๋อ พอดีแวะบ้านนะครับพอดี
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิครับ
นิดหน่อยใช่ไหม
ไม่นิดนะผมว่ามากเลยนะ
มากเลยใช่ไหม
จะมาก็บอกกันบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใจเย็นๆไว้
โทนะโมเลย
แล้วมันแล้วเนี่ยเราของพี่มันขึ้นหิวข้าวแล้วมัน ดูตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อทำมือเป็นรูปลอลิงอะฮะ พี่ได้ตั้งปุ่มหรือยังอะ
ใช่ทำมือเป็นรูปลอลิงอย่างนี้
ทิมหายละยังไม่ได้ตั้งเลย ของเราต้องกินอะไรก่อนไหมกิน
อ๋อผมหิวอาหาร แต่นี่นี่เองก็ว่าอยู่
นี่ทำมือเป็นรูปลอลิงอย่างนี้นี่
ผมเพื่อนเล่นไหมครับ
ไม่ใช่เหรอ
หน้าผมเหมือนหม่ำจกมกขนาดนั้นเลย
น้ำไม่มีผมสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว
สามคนก็เหมือน
มาแล้ว
เออถูก
มีพี่คนเดียวก็เท่ากับมี20คน
นั่นน่ะสินะ พี่คงระแวงเมืองนี้มากเกินไป เฮ้ยหนุ่ม หนึ่งหนึ่งกับพี่ไหมน้อง
เกินไปครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะไม่เกี่ยวนะไม่ได้มาด้วยกัน โอ้ย
ทำไมอยู่ๆไปทำผมทรงนี้อ่ะ
รู้จักมาเฟียน้อยไหม
หมอครับหมอ
โอ้ยสองคน
ไม่ค่อยสบายเลยครับผม
แต่คุณทอยครับผมอัดเสียงไปหมดแล้วนะครับตอนนี้
ผม คือผมไอตลอดเลยครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะครับ
กลับไปนะอย่าโดนส้นตีนนะครับคุณทอย
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเค
เขามีผัวแล้ว ถ้าคอมดีๆต้อง I love you นะครับแต่ถ้าเจอคนแบบคุณต้อง I love you เท่านั้นไป
ถูก
ไม่กูเจบีนั่นแหละ
วิถีมาเฟีย
โอ้โคตรเท่เลยเนาะ
เขาไม่ล็อกรถผมก็ขโมยมาซะเลย
อ๋อ
เองนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะ
วิถีมาเฟีย
ไม่เสียดายที่
เขาก็เท่ากับรถเรา
พี่เลือกคนไม่ผิดจริง
แต่พี่อยากไปไหนพี่อยากไปทำความรู้จักพี่ผมเหรอ เดี๋ยวผมโทรหาพี่ผมให้แป๊บนึงนะ พี่หมูยอใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตายแล้ว สงสัยพี่หมูยอน่าจะหลับอ่ะสงสัยวันนี้ไม่มา
จริงเหรอ
ใช่ เสียดายแย่เลยอ่ะพี่ แต่ว่าผมมี พี่คนหนึ่งอยู่ในเมืองนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่
จริงเหรอ
ไม่เจอกันนานแล้วอ่ะ
โอเค
พี่อยากไปเจอไหมอ่ะ
ได้หมดน้องเอ้ย
เล่าเรื่องที่แบบผมแบบโชว์เก็บหมดแบบโชว์เท่ๆจีบ
จริงเหรอ
ว่าติดทุกคนเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
ไม่เอาเรื่องจีบสาวได้ไหมเอาเป็นเรื่องอื่นได้ไหม
ก็ได้พี่ ผมจะมุ่งแต่เรื่องนี้อย่างเดียวนะ
พี่รู้เองไม่ได้ชอบหรอกเองแค่พูดประชดชีวิตแค่นั้นเอง พี่เข้าใจน้องพี่เข้าใจ
ผมต้องทวิตเตอร์หาก่อนผมไม่มีเบอร์พี่เขา
พี่เป็นพี่กับน้องยังไงเนี่ยไม่มีเบอร์กันเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนาน
มันต้องขนาดอ๋อคือเปลี่ยนซิมอะไร
เนี่ยพี่เอ็กซ์
อยากต่อยคนโว้ย
ไม่ใช่
เหี้ยอะไร พี่รับคนเดียวนะผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่
อันนี้
พี่รอตรงนี้
อันนี้แก๊งมีอันนี้มามีอันนี้
เอ็กซ์โซดัส
หมูยอพี่หมูยอ
ฮะ
หมูยอไหนวะ
ไม่ใช่ชื่อยีจอหมูยอนั่นพี่ผม
จอยีจอวัดยีไม่ได้เจอเลย
กัน
สวัสดีพี่สุดแดงทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่พวกพี่ชื่อแก๊งชื่ออะไรกันล่ะครับ
อะไรนะครับ
ชื่อแก๊งชื่ออะไรกันล่ะครับ
ชื่อริวจินฮะ
อ๋อริวจินเหรอครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นคือแก๊ง number one ของประเทศนี้เลยปะเนี่ย
ไม่ขนาด
มีอะไรให้ผมช่วยไหมพอดีผมคือผมอยากจะพุ่งพลาด
มานายก็เป็น number one แล้วตอนเนี้ย
โอ้โหลุกสู้เลย
เฮ้ย
จริงเหรอ
แสดงว่านายตาถึงเฮ้ยนายตาถึงเขาอย่างนี้คุยกันยาวอย่างนี้คุยกันยาว
พี่ก็หลับมาคุยกันหน่อยไม่เจอ
ยีซอซนไหมฮะ
อ๋อ ไม่สนครับไม่สน
ยีจอครับยีจอ
ยีจอยีจอ
ไปนู่นคือเขาโดนรถบรรทุกชนนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็เลยไปช่วยเขาไปโรงพยาบาลโดนรถบรรทุกชน
โดนรถบรรทุกชนเลยเหรอครับ
ใช่
ครับก็น้องตอนแรกน้องมันก็ ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถว โรงพักอะครับเหมือนจะไปขโมยรถ
ครับ
จะไม่เหลือ
แล้วมันก็ขับรถหนีพวกผม
พอดีเลยผมไปเจอแล้วก็รถเขาน้ำมันหมดไงเลยไปเจอน้อง
วัน ประชุมประเทศ
พอดีเลยผมไปเจอแล้วก็รถเขาน้ำมันหมดไงผมเลยไปเจอน้อง
ผมมีลูกอีก18คนเมีย20คนอย่าครับ พี่ผมเพิ่งมาวันแรกอะโหล
รู้จักไว้
ไม่รู้ครับจะมาฟงมาเฟียมาอะไร
ไม่ได้ยินเขาพูดจริงด้วย หลีกทางให้มาเฟียรุ่นใหญ่เดินหน่อยน้องเอ้ย
ครับผม
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
สังหารพอดีว่าเรื่องพวกมาเฟียพุ่งพลาดนะน้องเอ้ย
เงินที่มันพุ่ง อย่าเกมนะพี่ตอย
เราเหมาเลยไหมเราเหมาทั้งแบบ
ใช่ไหม
ไม่มีมินิเกม
ทั้งแถบเลยได้ไหม
พี่เบา
เหมาทั้งแถบ
ตอนนี้ผมอยู่ผมได้พูดว่าผมอยู่ในตำรวจอยู่อะถ้าเกิดว่าผมโดนจับนี่หนักเลยนะ
อะไรนะ
ผมอยู่ในตำรวจอยู่ตอนนี้
ไม่เป็นไรน้องรักเองก็เอาปูนมาให้พี่ซี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
พี่เรียกอะไร
มาแล้ว
พี่เรียกอะไร
แป๊บนะ208พี่จะบอกเองว่า เองมากับพี่ไม่รู้ไม่เห็น
ได้ผมไม่รู้พี่บังคับผมมา
อะไรอ่ะเอามาให้ผมหมดเลยอ่ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอาไหวไหมนะ
แบบนี้นะครับ
ประเทศนี้คลิปนี้ได้นะ
มันเป็นแผน
แผนอะไร เกมนะเนี่ยถ้าตำรวจตามในเกมนะ
ไม่เกมชิว
โอเค
ไปซ่อมก่อนไหมหรือไง
ซ่อมวะไม่ต้องซ่อมระดับพี่แล้วน้องไงมันก็รู้อยู่ ตอนเราต้อง7หรือเปล่า ไม่เกี่ยว
จบได้
เข้าทางมาเฟียอะไรทีนี้
มาเฟียเนี่ยนะจบปูน
มา ท้าทายกับตำรวจไงมาเฟียตำรวจเขาไม่ถูกกันคุณทอย
อ๋อ นี่เรามาทำแบบเรื่องท้าทายใช่ไหม
ใช่ ปูนนี่คือแบบผลพลอยได้แค่นั้นเอง หลักๆของเราคือมาหาเรื่องตำรวจปั่นป่วนตำรวจไง
เฮ้ยนี่เสียงบอกไกลๆอ่ะ
แค่พี่กลิ้งเดียวเท่านั้นขอกลิ้งเดียวเท่านั้น
คุณขโมยไม่
ได้อีกเหรอ
ได้รัวๆเลยวะ
เอามา
มาแล้ว
รอมา เขามาถึงเขายิงได้เลยปั้นหรือว่าเขาต้องรอให้เล่นก่อน
ต้องรอมั้งต้องรอให้เล่นก่อน
ใช่นะ
ใช่
เฮ้ยพี่รู้แล้วต้องทำไงพวกเอง
อย่าเกมนะ
เราเล่นแผนซุ่ม
แผนซุ่ม เขาไม่ทันเราเชื่อดิเขาไม่ทันเราเขาไม่ทันเราเสร็จยังเสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วเหมือนกันไปแล้ว
ซุ่มข้างหลังซุ่มข้างหลังนี่